ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวก็มีเทคนิคการลบลายน้ำดีๆมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรากดเข้าไปที่แอป InShot เลยนะคะ สังเกตดูตามวงนะคะ แล้วก็กดที่วิดีโอนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าใหม่นะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลยนะคะ ให้มันอัปโหลดเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ พอกดเครื่องหมายถูกก็กดเครื่องหมายถูกอีกรอบนึงค่ะ กดที่ผ้าใบนะคะ แล้วก็เลือก ขนาดอัตราส่วนนะคะ ก็คือ กดลงไปเลยค่ะ เลือก 16:9 นะคะ ของเรากดเลย 16:9 จากนั้นนะคะ เราก็จะ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ทำช้าๆไปด้วยกันนะคะ พอติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จเราก็จะเลือกแบบเต็มจอนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้ 2 นิ้วนะคะ ขี้หน้าจอหรือว่าขยายพร้อมๆกันนะคะ ให้คำว่า KineMaster ออกไปนะคะ หายออกไป จากนั้นก็จะกดตกลงเลยค่ะ พอกดตกลงเสร็จแล้วเราก็จะ ลองกดเล่นดูนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้นะคะว่า มันเป็นยังไงมันโอเคไหม เลื่อนดูจนจบคลิปเลยก็ได้นะคะ ว่าคำว่า KineMaster หรือ KineMaster หายออกไปหมดหรือยังนะคะ โอเคค่ะ ถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วเรา ลบ KineMaster ออกก็จะใส่เป็นโลโก้ช่องของเราแทนนะคะ เราจะกดที่สติกเกอร์เลยนะคะ แล้วก็กดตรงที่เป็นรูปภาพนะคะ กดตรงที่เป็นรูปภาพกดเลย แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกรูปที่เรา ตัดแบบไม่มีพื้นหลังนะคะ กดเลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปรับขนาดของรูปให้มันพอดีกับวิดีโอนะคะ ให้มันดูเหมือนเป็นโลโก้ที่ลอยขึ้นตลอดกับวิดีโอของเรานะคะ ปรับให้มันพอดีนะคะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ เราสามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าเราจะวางให้มันเริ่มตรงไหนอะไรยังไงว่ายาวแค่ไหนนะคะ เราก็ลากยาวไปเลย ลากจนถึงในจุดที่เราพอใจอะค่ะ แล้วก็ตกแต่งนิดนึงค่ะ จากนั้นก็กดถูกต้องนะคะ พอกดถูกต้องเสร็จเราก็เลื่อนดูนะคะ ก็กดบันทึก เลือกขนาดคุณภาพนะคะ เราสามารถเลือกได้หมายจะเลือก 1080 นะคะ แล้วก็ปิดโฆษณาในช่วงที่รอนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ โอเค แล้วก็กดกลับเป็นรูปบ้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเปิดดูที่แกลเลอรี่นะคะ เลือกวิดีโอที่เราเพิ่งบันทึกนะคะ เช็คดูว่ามีความเรียบร้อยแค่ไหนนะคะ ก็นี่เป็นการลบลายน้ำนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ใส่โลโก้ช่องของเราแทนนะคะ